ถ้าการรับรู้ของเรานะครับไม่เลือกนะครับ มันจะเป็นการที่เรา ขจัดอนุสัยเก่าๆนะครับที่เคยชินนะครับอนุสัยเก่าๆที่เคยชินก็คือ นะครับเขาจะเลือกอารมณ์นะครับ ถ้าดีเขาจะรักษาไว้ดึงดูดนะครับ ถ้าไม่ดี เขาจะผลักไสออกไปนะครับ ลักษณะนี้คือเป็นอนุสัยเก่านะครับที่เคยชินนะครับรักดีเกลียดชั่วรักสุขเกลียดทุกข์นะครับ จิตจะสูญเสียพลังนะครับจิตจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะครับ สูญเสียสมดุลนะครับ โดยความที่ว่าเขาไม่ได้รับรู้โดยไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้นะครับเขารับรู้โดยมีปฏิกิริยาตอบโต้ เขาจะต้องสูญเสียพลังไปกับปฏิกิริยานั้นๆนะครับ ผมจึงพยายามที่บอกว่าถ้าเรารู้เฉยๆรู้เป็นปกตินั่นแหละ สำคัญตรงนี้นะครับ เพราะว่าในที่สุดแล้วเมื่อเขาได้มีการปรับสมดุลนะครับมีการขจัดอนุสัยเก่าๆนะครับแล้วเขาจะเป็นภาวะปกตินะครับรู้เฉยๆนั่นแหละครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรารับรู้นะครับรับรู้โดยไม่เลือกเนี่ยมันเป็นการขจัดอยู่แล้วนะครับคำว่ารับรู้โดยไม่เลือกกับสักแต่ว่ารู้นะครับ หรือรู้ตามความเป็นจริงนี่อันเดียวกันนะอันเดียวกัน เนี่ยนะครับอันเดียวกัน ปฏิกิริยาภายในก็คือรู้เฉยๆนั่นแหละครับรู้เฉยๆไม่ลงรายละเอียด ไม่จำแนกแยกแยะว่าผิดถูกดีเลวนะครับ ลักษณะนี้นะครับนี่เพราะว่าเราจะไม่ เข้าไปสู่วงจรนะครับวงจรของบทบาทของตัวตนนะครับวงจรของบทบาทของตัวตนนะครับเพราะว่า สังขารเนี่ย ความคิดเนี่ย มันจะมีอนุสัย เกิดร่วมด้วยนะครับ คำว่าอนุสัยเกิดร่วมด้วยหมายถึงว่า ในระดับจิตตรงนี้เขาจะมี อนุสัยเก่าอยู่แล้วนะครับเขาจะมีอนุสัยเก่าในการดิ้นรนผลักไสนะครับสิ่งที่ไม่ชอบใจนะจะดิ้นรนผลักไสออกไป สิ่งที่ชอบใจจะดึงดูดเอาไว้รักษาเอาไว้นี่ปฏิกิริยาของเขานะครับ แต่เมื่อเราฝึกที่จะรับรู้เฉยๆรับรู้ซื่อๆแล้วนะครับ รับรู้อย่างไม่เลือกรับรู้แล้วนะครับมันจะเป็นการขจัดเป็นการล้อมละลายนะครับอยู่ทุกขณะทุกขณะนะครับ เราก็มีความอดทนในการรับรู้อย่างยอมรับนะครับ เขาจะบีบคั้น หน่วงเหนี่ยว โต้แย้งกันภายในก็อดทนในการรับรู้นะครับ รับรู้อย่างที่มีที่เป็นนะครับ เราได้รับ อารมณ์ในสิ่งที่ไม่ชอบนะครับไม่พึงพอใจไม่น่าปรารถนา นะครับ เราก็ยอมรับตามเป็นจริงนะครับ ยอมรับตามเป็นจริงนะครับรู้อย่างที่มีรู้อย่างที่เป็นเลยนะครับ ในเท่าที่มีในขณะนั้นแหละนะครับนั่นแหละคือเป็นภาวะปัจจุบันแล้วนะครับ เป็นสภาวะของปัจจุบันแล้วนะครับปัจจุบันนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้นะครับ เกิดการรับรู้ขึ้นมานะครับการรับรู้นั้นจะเป็นอารมณ์ใดก็แล้วแต่นะครับเรียกว่าภาวะแห่งการรับรู้นะครับที่เป็นปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันขณะนะครับปัจจุบันไม่ได้หมายถึงปัจจุบันนาทีนะครับ ปัจจุบันขณะนะครับขณะแห่งการรับรู้นั่นแหละครับขณะแห่งการเกิดขึ้นนะครับขณะแห่งการมีอยู่นะครับขณะที่ แห่งการเสื่อมสลายไปขณะแห่งการดับไปนั่นเองนะครับ ที่ว่าปัจจุบันขณะนะครับลักษณะนี้ถ้าเราดูลมหายใจก็ปัจจุบันขณะแห่งการหายใจเข้านะครับปัจจุบันขณะแห่งการหายใจออกนะครับนี่ก็คือเรียกว่าปัจจุบันหายใจเข้าเนี่ยหายใจเข้าหมดแล้วนะครับภาวะของการหายใจเข้านั่นแหละ หมดแล้วนะครับ ดับไปแล้ว สภาวะของการหายใจออกเกิดขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะเกิดดับเกิดดับทุกๆสภาพอาการนะครับเกิดดับอันนี้อธิบายให้ถึงสภาวะเกิดดับนะครับ เพราะนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรพิสดารนะเป็นธรรมดาธรรมดาที่เรารับรู้อยู่ทุกปัจจุบันนะครับเกิดดับเปลี่ยนแปลงนะครับจิตก็มีการรับรู้อยู่แล้วอย่างรู้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปดัดแปลงไม่ต้องไปแก้ไข ไม่ต้องไปทำจิตให้ผิดไปจากปกติที่มีอยู่เป็นอยู่นะครับใช้ใจธรรมดานะครับ ใช้ใจธรรมดาเลย นะเราไม่ต้องไปเบี่ยงเบนไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลย ใจปกติของเรานี่แหละ ให้เราลืมเรื่องของนักปฏิบัติลงไป นะครับแล้วเราเป็นนักสังเกตนักเรียนรู้ตัวเองท่านเองครับ ถ้าเราคิดถึงนักปฏิบัติแล้วนักปฏิบัติเนี่ย ต้องเป็นคนดีอย่างเงี้ย ต้องเป็นนักบุญอย่างนั้นเนาะ พอถ้าเป็นคนดีแล้วมันเลยเห็นคนอื่นไม่ดีเห็นไหม มันเลยเห็นสิ่งต่างๆแตกแยก เห็นสิ่งต่างๆนี่เกิดการแบ่งแยกจากตัวเองลงไปแล้วนะครับ คนอื่นไม่ได้ปฏิบัติเราปฏิบัติเห็นไหมมันมีเราเป็นศูนย์กลางแล้ว มันเลยเกิดการแบ่งแยกเกิดข้อแตกต่างภายใน แต่ถ้าเราสลัดทิ้งไปเลยนะครับอย่าให้เกิด อัตตาตัวนี้ขึ้นมาโดยประสบการณ์ของผมเนาะ ผมเห็นว่า ถ้าเรายังคิดถึงแต่นักปฏิบัติอยู่ เราจะเห็นคนอื่นไม่ได้ปฏิบัติเนี่ย เราจะเห็นเราดีคนเดียว เราจะเกิดแต่ความขัดแย้งภายในใจเรานะครับเราจะคิดถึงแต่ อะไรที่มันเป็น สิ่งที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ถ้าคนอื่นทำอย่างนี้เราก็จะคิดถึงตัวเราเอ๊ะ มีแต่เราคนเดียวที่ปฏิบัติคนอื่นไม่ปฏิบัติเลย ไม่รู้ โทษรู้ภัยอะไรในสังสารวัฏเลยเราก็จะไปทำนองนั้น ภายในเราก็จะ สูญเสียพลังนะครับสูญเสียพลังไปกับการเทียบเคียงจำแนกแยกแยะนะครับเอาผิดเอาถูกเห็นไหมเนี่ยผมจึงตัดวงจรนี้ไปเลย นะครับตัดวงจรนี้ไปเลยผมจึงพยายามที่จะคลี่คลายให้อย่างเดียวนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคผมคลี่คลายให้อย่างเดียวเพราะฉะนั้น เราอย่าไปติดอยู่ที่กระพี้นะครับ อย่าไปติดอยู่ที่เปลือกข้างนอก ให้เราเข้าใจแก่นนะครับแก่นความรู้สึกแก่นสารสาระภายในนะครับ ให้เราสลัดทิ้งไปเลยนะครับสลัดทิ้งเปลือกสลัดทิ้งไปเลยกระพี้นะครับเราผ่านเปลือกผ่านกระพี้เข้ามาแล้วเพื่อมายังแก่นนะครับพอเรามาถึงแก่นแล้วนะครับเราก็ให้ความสำคัญกับตรงนั้นแก่นนี้หมายถึงสภาวะปรมัตถ์นะครับสภาวะที่ไม่มีชื่อไม่มีภาษานะครับเป็นการรับรู้เฉยๆเห็นเฉยๆนะครับ เราเห็นรถผ่านไปผ่านมานะครับขณะที่เรานั่งรถไปทำงานนะครับ เราก็รู้เฉยๆเห็นเฉยๆนะครับ เราไม่ได้ไป สูญเสียพลังไปกับการตีค่าไปลงความเห็นอย่างนี้ ที่ผ่านมาเราเห็นเราก็โอ้ยรถคันนี้เสียงดัง รถคันนี้ควันเยอะอย่างเงี้ยเนาะ ลักษณะนั้นเห็นไหม ภายในเราจะเกิดการโต้แย้งนะครับเราก็จะสูญเสียความเป็นตัวเองสูญเสียความ เป็นปกติเห็นไหมครับ ความเป็นตัวเองของเราคือภาวะปกติธรรมดาที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นภาวะปกติ นั่นแหละครับ สภาวะนั้นไม่มีตัวตนหรอกนะครับไม่มีตัวตนนะครับตัวตนมันคือเป็นกลุ่มก้อนของความคิดเองนะครับเป็นกลุ่มก้อนของความทรงจำนะครับความคิดเอาข้อมูลมาจากความทรงจำเห็นไหมครับ พอมีความทรงจำแล้ว มันจึงสำคัญมั่นหมายสิ่งต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นตัวเราเนี่ยเราไม่ได้หมายถึงว่าเราจะละลายกลุ่มก้อน ที่มีอยู่นี้ออกไปไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันไม่มีตัวตนอยู่แล้วโดยสัจจะนะครับ เราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปทำลายตัวตนเพราะมันไม่มีตัวตนนะ แต่เราพูดว่าให้ทำลายให้หลอมละลายเป็นเพียง นิยามศัพท์ภาษาเป็นเพียงการสื่อสารให้เราเข้าใจสภาวะ โดย สมมติก่อนเนาะแต่โดยจริงๆแล้วมันไม่มีตัวตนให้เราไปทำลายนะครับมันว่างเปล่าจากความเป็นตัวเราอยู่แล้วนะครับ ความตัวเป็นตัวตนเป็นเพียงกลุ่มก้อนของความคิดเท่านั้นเองครับ ที่เวลาเห็นเวลาได้ยินนะครับ มีความคิดเข้าไปแทรกแซงเบี่ยงเบนนะครับแบ่งแยกนะครับ มันเลยเกิดความแตกต่างนะครับมีเรามีเขามีสิ่งดีมีสิ่งไม่ดีนะครับมีสูงมีต่ำลักษณะนั้นนะเขาเรียกว่าเป็นบทบาทของตัวตนนะครับลักษณะเท่านั้นเองนะครับ โดยเนื้อแท้แล้วมันไม่มีตัวตนนะไม่มีตัวตนให้เราไปทำลายนะครับไม่มีอะไร นะทุกอย่างเป็นเพียงกิริยาอาการนะครับความยึดถือก็ไม่ได้มีตัวตนอะไรเป็นกิริยาอาการนะครับ เป็นเพียงการสำคัญมั่นหมายนะครับ ตอนนั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรเลวนะครับ ให้เราวาง นิยามศัพท์วางสมมติตัวนี้ลงใจเราก็จะได้ไม่มีความขัดแย้งนะครับ ใจเราจะได้มีความสมดุลนะครับเราจะไม่ได้แบ่งแยกแตกต่างใจเราก็จะได้มีพลังนะครับแล้วก็จะได้มีความเป็นปกตินะครับ